สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการทำฮอร์โมนนะครับเพื่อกระตุ้นอ่ากระตุ้นเห็ดที่มันไม่ออกดอกนะครับบางคนอาจจะมีก้อนอยู่แล้วทำไมมันทิ้งห่างเหลือเกินช่วงนี้ทำไมเห็ดฉันไม่ค่อยออกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูวิธีการทำฮอร์โมนง่ายๆนะครับจะทำยังไง ให้เห็ดมันออกดอกอ่าเราจะใช้ฮอร์โมนตัวนี้แหละครับไปฉีดเพื่อกระตุ้นมันให้เห็ดมันออกดอกเร็วขึ้นกว่าเดิมนะออกดอกช่อใหญ่นะครับมีน้ำหนักนะครับใครที่เห็ดออกมาไม่มีน้ำหนักก้านขาเล็กนะครับอ่าเดี๋ยวเอาฮอร์โมนตัวนี้ไปลองดูนะครับสามารถใช้ได้กับเห็ดทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเห็ดขอนใช้ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าผลที่ได้ก็จะแตกต่างกันไม่ว่าก้อนเก่าหรือก้อนใหม่นะครับก็ใช้ได้เช่นกันนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะครับก้อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเนี่ยนะครับเป็นก้อนเห็ดที่มีทั้งก้อนใหม่แล้วก็ก้อนเก่านะครับฉีดไปได้ห้าวันแล้วนะครับวันที่ฉีดก็คือวันจันทร์วันนี้เป็นวันที่ถ่ายทำเนี่ยก็คือวันศุกร์นะครับเห็ดก็จะเริ่มทยอยออกมาบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนนะครับหลังจากที่เราฉีดแล้วออกดอกมาเป็นประมาณไหนไปดูกันเลยครับเอาละครับเดี๋ยวเข้ามาดูในโรงนี้นะครับโรงนี้เป็นเห็ดใหม่นะครับที่เรา ฉีดไว้นะฮะ นี่นะครับห้าวันแล้วเห็ดก็เริ่มออกเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูเลยครับนี่นะฮะ จะสังเกตว่าเห็ดก็จะออกดอกมา ใหญ่โตมโหฬารกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีจำนวนที่ หนาตาพอสมควรนะครับ นี่นะครับ เห็ดก็ยังออกใหญ่ช่อสวยอยู่นะครับ นี่นี่เป็นเห็ดใหม่นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเห็ดก้อนเก่านะครับที่ทำไว้ที่ฉีดเอาไว้นะครับว่ามันจะออกมาเหมือนกับเห็ดก้อนใหม่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับนี่เป็นเห็ดโรงเก่านะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับ อ่าเนี่ยเพื่อนๆอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็เป็นเห็ดก้อนเก่าซึ่งหลายเดือนแล้วนะครับประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วล่ะ นะฮะลองดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูอ่า ยังออกดีอยู่เลยนะครับสังเกตเห็นไหมอ่า นี่ผมหมุนให้ดูเนี่ยก้อนดูยับเยินหมดแล้วนะครับน้ำหนักก็เบาแล้วแต่เราเอาฮอร์โมนมาฉีดนะครับเขาก็ออกดอกมาได้อีกนะครับออกมาได้ ใหญ่โตมโหระทึกกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมเรียงวางก่อนนี่นะครับสังเกตว่า ในโรงเรานี่ก็จะมีก้อนที่มันมีราบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยลองเดินมาดูตรงนี้อ่ะนี่นะฮะให้ดูช่อนี้อีกนะครับเนี่ยช่อนี้อย่างน้อยๆก็เกือบขีด นะครับ โอเค นี่ก็เป็นผลงานของการใช้ฮอร์โมนนะครับ ว่าสามารถที่จะช่วยให้เรากระตุ้นเห็ด ที่มันไม่ค่อยออกนะครับทำให้ออกมาได้แล้วก็ มีน้ำหนักนะครับ งั้นเดี๋ยวเรานะครับจะไปดูวิธีการทำฮอร์โมนว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับใช้อะไรเป็นจำนวนเท่าไหร่สัดส่วนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาแนะนำนะครับของที่เราจะมาใช้ทำฮอร์โมนกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มอันดับแรกเลยนี่นะครับดูที่นี้เลยนะครับอันดับแรกเลยเราจะมีนมจืดนะครับนมจืดตานกเหยี่ยวนะครับนี่นมจืดตานกเหยี่ยวหนึ่งกระป๋องนะครับเสร็จแล้วก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่ก่อนเนี่ยผม จะใช้ ฉลามนะครับแต่ตอนนี้ฉลามเนี่ย มันผสมทั้งกระชายดำทั้งโสมเสริมอะไรเนี่ย เราก็เลยตัดออกไปไม่ใช้แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องการจะใช้มันนะครับไอ้กระชายดำกับไอ้โสมเนี่ย เราก็เลย เอาแต่ตัวที่เราต้องใช้ก็คือพวกวิตามิน บี รวมทั้งหลายนะครับเราใช้ประโยชน์จากเครื่องดื่มชูกำลังที่เราเอามาฉีดเนี่ยก็คือน้ำตาลนะครับน้ำตาลเนี่ยมันจะมีอย่างที่เคยสอนไปแล้วเนี่ยจะมีน้ำตาลอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับคือกลูโคสเดกโตสนะครับแล้วก็ฟรุกโตสนะครับแต่ที่ เอาไปใช้กับเห็ดได้นะครับ ที่เอาไปใช้ได้โดยตรงเลยก็คือกลูโคสกับเดกโตสนะครับ ไอไอตัวนี้ฟรุกโตสก็สามารถใช้ได้ก็คือน้ำตาลทรายนั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะมีตัวทอรีนอะไรผสมเข้าไปด้วยวิตามิน บี ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เห็ดมันสามารถจะดูดซึมเอาไปใช้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้อง เปลี่ยนรูปพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนกับเราเอาเหมือนตอนเราทำวุ้น พี ดี เอ นะครับการทำวุ้น พี ดี เอ เนี่ยเราก็ใช้น้ำตาล ไม่เด็กโตสก็กลูโคสสองตัวนี้นะครับเพื่อเป็นพลังงานหรือเป็นอาหารให้กับเห็ดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ตอนที่เราเอาตัวนี้ไปฉีดเนี่ยก็เท่ากับเราไปเพิ่มพลังงานให้เห็ดนะครับ ไปเพิ่มอาหารให้มันโดยตรงนะครับ เห็ดที่กำลังเริ่มนะครับก่อตัวจับดอกหรือว่าหน้าก้อนที่มันไม่มีสารอาหารหลงเหลืออยู่ภายในก้อนเนี่ยมันก็สามารถที่จะดึงเอาตัวนี้นะครับเอาไปใช้ได้นะครับส่วนนมเนี่ยมันก็จะมีพวกโปรตีนแร่ธาตุต่างๆนะครับช่วยเสริมกันไปนะครับแล้วก็สามารถเป็นตัวที่เหมือนเขาเรียกว่าจับใบไปด้วยในตัวก็คือทำให้ ส่วนผสมที่เราผสมไปเนี่ยมันไปเกาะที่หน้าก้อนนะครับผมอยู่ได้ทนนะครับทำให้อาหารเนี่ยมันซึมเข้าไปได้อย่างช้าๆนะครับ บางทีบางคนว่าอ้าวฉีดแค่หน้าก้อนแล้วมันจะเข้าไปในก้อนได้ไหมคือมันไม่ได้เข้าไปในก้อนนะครับแต่ว่ามันจะค่อยๆซึมไปนะถ้าหน้าก้อนเราไม่แข็งจนเกินไปนะครับมันจะซึมเข้าไปแล้วเห็ดเดี๋ยวจะเอาอาหารตรงนี้เข้าไปใช้ได้นะครับถ้าเราไม่ผสมตัวนี้เข้าไปด้วยเนี่ย การจับตัวของของน้ำตาลตัวนี้ที่เราฉีดไปเนี่ยเวลาเราลดน้ำเนี่ยมันจะสลายไปไวนะครับเพราะฉะนั้นส่วนผสมที่เราใช้เนี่ยก็จะมีเนี่ยครับอันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับหกร้อยมิลลิลิตรเราใช้ขวด <coughs> เราจะใช้ขวดของไอเนี่ยโออิชิหรืออะไรก็ได้นะครับน้ำเปล่าก็ได้เพราะว่าเขามีขนาดหกร้อยมิลลิลิตรเช่นกันนะครับ อ่าทีนี้ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับว่าผสมยังไงแล้วไปฉีดยังไงนะครับ เอาละครับวิธีการผสมนะครับเราจะใช้ตัวนี้นะครับนมอ่านมตานกเหยี่ยวเนี่ยนะครับ เป็นจำนวน สองช้อนนะครับเนี่ยสองช้อนแกงนะครับ หนึ่ง สองอ่ะมันเปิดไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับช่างมัน โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ M นะครับในอัตราส่วนเท่ากันนะครับก็คือ สองช้อนเหมือนกันนะครับ เอาละครับสีสันเริ่มดูน่ารับประทานแล้วตอนนี้ ทำอาหารให้เห็ดนะครับไม่ใช่อาหารให้คนน้ำนะครับหกร้อยมิลลิลิตรเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ใครมีก้อนจำนวนน้อยนะครับก็ใช้ฟอกกี้อันเดียวก็ได้แล้วก็น่าจะทั่วแล้วนะครับ ที่เหลือก็คนครับ นี่ คน เรียบร้อยครับละลายเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ฟอกกี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเอาไปฉีดกัน เอาละครับตอนนี้นะครับมันผสมเสร็จแล้วหน้าตามันเป็นแบบนี้แล้วเราก็เอามากรอกใส่ฟอกกี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปฉีดให้ดูนะครับว่าวิธีการฉีดฉีดยังไงนะครับไปครับ อ่านี่เป็นเห็ดของเช้านี้นะครับที่เก็บมา เนี่ยฮะก็เราก็เก็บเห็ดกันทุกวันนะครับเดี๋ยวแพ็คใส่ตู้แล้วก็ใส่ตู้เย็นรอไปขายช่วงเย็นนะครับตลาดนัด เราต้อง บำรุงบ้างเป็นบางครั้งนะครับเพื่อที่จะได้ คุณภาพของเห็ดเพิ่มขึ้นนะครับ เอาละครับวิธีการฉีดนะครับเราก็เอาเนี่ยนะครับฉีดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยฉีดเข้าไปในรูอย่างนี้เลย นะครับ อ่า เนี่ยนะครับคนมีน้อยๆเราก็ใช้ฟอกกี้ฉีดนะครับคนไหนมีเยอะๆนะครับเราก็ อาจจะมีเครื่องพ่นหรือว่าอะไรนะครับเราก็ใส่เครื่องพ่นได้นะครับ อ่าเราก็ฉีดไปครับฉีดไปให้ทั่วเห็ดเราเลยฉีดโดนดอกได้นะครับไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นสามารถบำรุงดอกเห็ดได้ถ้าเราฉีดไปตรงที่เขากำลังเริ่มแทงเนี่ยอย่างในรูนี้นะครับ เนี่ยมันจะทำให้เขาโตขึ้นมาแล้วก็อวบใหญ่นะครับอย่างพวกนี้นะครับ อ่าเพราะว่าเขาจะเอาน้ำตาลตัวนี้ไปใช้ได้โดยตรงเลยนะครับวิธีการฉีดก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ วิธีการฉีดนะครับเราจะฉีดฮอร์โมนเนี่ยนะครับฮอร์โมนนมสดเนี่ยทุกๆอ่าสิบห้าวันนะครับสิบห้าวันฉีดหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเป็นการบำรุงนะครับแล้วก็ช่วยให้เขานะครับออกดอกมีน้ำหนักนะครับแล้วก็ช่อใหญ่นะครับจะช่วยเรื่องพวกนี้นะครับเวลาที่เราฉีดก็คือฉีดช่วงเย็นนะครับส่วนใครที่มีจำนวนเยอะๆนะครับสามารถเพิ่มอัตราส่วนผสมขึ้นไปได้นะครับแล้วใครมีเครื่องฉีดก็สามารถใช้เครื่องเนี่ยฉีดพ่นได้ด้วยเช่นกันนะครับสมมติว่า เรามีก้อนเป็นจำนวนมาก สามสี่ พันถ้าใช้ฟอกกี้แบบนี้ก็อาจจะ ทำให้ไม่สะดวกนะครับถ้ามีเครื่องเราก็เพิ่มอัตราส่วนไปได้เลยโอเคก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่เห็ดไม่ออกออกมาไม่มีน้ำหนักนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์มาแชร์กันนะครับว่ามันได้ผลเป็นที่น่าพอใจหรือไม่นะครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้อีกเช่นเคยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากได้อุปกรณ์เพาะเห็ดท้ายคลิปก็มีจำหน่ายส่วนใครที่อยากจะได้ก้อนเห็ดไปทดลองปลูกด้านล่างนี้จะมีลิงก์ของ Shopee กับ Lazada นะครับลองกดเข้าไปแล้วสั่งเอาไปลองปลูกกันดูนะครับเพราะเห็ดเริ่มไม่ยากครับเริ่มง่ายๆเริ่มจากน้อยๆก่อนค่อยๆทำนะครับทำแล้วพอเริ่มชำนาญเดี๋ยวทุกอย่างมันจะง่ายเองนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีหลังสงกรานต์เลยขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับสงกรานต์นี้โอเคครับสวัสดีครับ